เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ 14 พฤษภาคม 2564 เนื้อหา ถาม ศึกษาธรรมะไม่ต้องเอาอะไรมาก แค่ทำใจปล่อยวางได้ก็พอ ตอบ ข้อเท็จจริงคือกิเลสตัณหาไม่ปราณีใคร ในนิพพานสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานเป็นสิ่งที่เห็นได้ยาก เป็นสิ่งที่ไม่มีตัณหา ในวงเล็บ คือถ้าทำลายตัณหาไม่ได้ก็เข้าถึงนิพพานไม่ได้ แม้แกล้งทำใจปล่อยวางได้แป๊บๆ ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เป็นทุกข์อีก ทำใจไม่ได้กันอีก ไม่รู้จบ ถาม ธรรมแท้เรียบง่าย ถ้าต้องทำอะไรยุ่งยากแปลว่าไม่ใช่ ตอบ ข้อเท็จจริงคือ ตอนเหลือจิตหนึ่งเดียว ว่างวาย เรียบง่ายมากจริงๆ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องผ่านอุปสรรค ทำลายความเข้าใจผิดด้วยการศึกษาธรรม ทำลายความตระหนี่ด้วยทาน ทำลายความสกปรกทางจิตด้วยศีล พูดง่ายๆว่าต้องผ่านอุปสรรคยุ่งยากกันทั้งนั้น ถาม หวังมรรคผลให้ทำวิปัสสนา อย่ามัวแต่ทำสมถะ ตอบ ข้อเท็จจริงคือต้องดีทั้งสมถะและวิปัสสนา ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอากังเขยยสูตรว่า ถ้าหวังเป็นโสดาบันบุคคล ให้บริบูรณ์ในศีลประกอบธรรมะ เครื่องระงับจิตในวงเล็บสมถะ ไม่ทำฌานให้เหินห่าง ประกอบด้วยวิปัสสนาเพิ่มพูนสุญญาคารในวงเล็บจิตว่างจากความฟุ้งและความหลง ถาม สมัยนี้ไม่มีทางทำฌานได้ เพราะสิ่งยั่วยุเกิน ตอบ ข้อที่จริงคือไม่ได้อยู่ที่ยุคสมัย แต่อยู่ที่การประพฤติตัวและวินัย ใครมีวินัยยังกายให้วิเวกได้ จิตก็วิเวกเป็นเงาตามตัวไปด้วย แต่เมื่อปักใจเชื่อเรื่องยุคสมัยและสิ่งแวดล้อม ก็ไม่มีกำลังใจตั้งแต่แรก ยิ่งถ้าคล้อยตามและเผยแพร่ความเห็นผิด ก็ยิ่งจะเกิดวิบากส่งผลให้จิตอ่อน ตั้งสมาธิไม่ได้ไปอีกหลายชาติด้วย ถาม ร่างกายไม่สำคัญขอแค่ใจนิ่งก็พอ ตอบ ข้อเท็จจริงคือสมาธิจิตเป็นของเปราะบาง ตั้งยากล้มง่าย ต้องการร่างกายที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานรองรับ สังเกตได้ว่าพวกไม่ออกกำลังกาย นั่งสมาธิจะโงกง่วงเสมอ ถาม ต้องมีครูคอยกำกับหรือไม่ ตอบ ข้อเท็จจริงคือ ครูสอนไม่เป็นก็มี ครูสอนผิดก็มี นักเรียนเริ่มเห็นกายใจเป็นรูปนามแล้ว แต่ยังให้กลับมายึดคำบริกรรมต่อก็มี ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าครูกำกับ คือแนวทางความเข้าใจที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ดังเช่นอานาปานสติสูตร สติปัฏฐานสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้ายกให้เป็นศาสดาแทนพระองค์ เมื่อเข้าใจแนวทางแม่นๆ ก็จะเหมือนมีแผนที่ประกันการหลงทางไว้ตั้งแต่แรก แม้ลองผิดลองถูกเอง ในที่สุดก็จับทางได้ถูกต้อง ถาม เข้าใจว่าฟังและทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ก็ต้องได้สมาธิกันเลย ตอบ ข้อเท็จจริงคือ ถ้าศีลห้าไม่สะอาด จิตไม่สะอาดพอจะนิ่งใส ถ้านิวรณ์ห้ายังมาก จิต ก็รกรุงรังเกินกว่าจะสงบ ในวงเล็บ นิวรณ์คือ อยากในกาม ผูกใจพยาบาท ปล่อยใจฟุ้งซ่านจัด ง่วงงุนซึมเศร้าและขี้สงสัย หากจะเข้าทางอย่างถูกต้องอย่างน้อยต้องมีจิตวิเวก อันเกิดจากการรักษาศีลละนิวรณ์ได้บ้างแล้ว ถ้าขยันสร้างเหตุให้จิตฟุ้งยุ่งเหยิง ก็ไม่ต้องสงสัยว่า ทำไมทำตามวิธีที่ถูกต้องแล้ว ยังไม่อาจสงบได้เลยสักที ถาม เข้าใจว่าทำสมาธิได้แล้วคือได้เลย ตอบ ข้อเท็จจริงคือสมาธิจิตเหมือนไข่แตกง่าย แตะเบาๆก็แตกแล้ว เพียง 5 นาที หลังจากออกจากสมาธิดีๆ ถ้าตั้งจิตไว้แยกก็เข้าสมาธิไม่ได้อีกเลย อาจจะตลอดทั้งชีวิตที่เหลือ ถาม เข้าใจว่านิมิตสมาธิเช่น แสงสวรรค์เป็นเรื่องน่าเอา ตอบ ข้อเท็จจริงคืออยากได้อะไร ความอยากนั้นก็ขวางสมาธิตั้งแต่ต้นทางแล้ว ถาม เข้าใจว่านิมิตสมาธิเป็นเรื่องน่ารังเกียจ ตอบ ข้อเท็จจริงคือเราไม่สามารถตั้งจิตเป็นสมาธิได้ ถ้าขาดนิมิตเป็นตัวตั้ง หรือขาดนิมิตเป็นตัวประคองจิตไว้ คนที่ทำสมาธิสำเร็จจริงๆ คือคนที่เข้าใจจุดสำคัญนี้ เช่น เริ่มขึ้นมาหลับตาคอตั้งหลังตรง เกิดความรู้สึกถึงอิริยาบถนั่ง แค่นั้นก็คือเกิดนิมิตทางกายปรากฏขึ้นมาในใจแล้ว หากรู้อิริยาบถนั่งก่อนแล้วค่อยหายใจเข้าออกอย่างไม่ลืมอิริยาบถนั่ง ในที่สุดก็เกิดนิมิตรูปนั่งหายใจคงค้าง ซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าจิตนิ่ง รู้ชัดเป็นสมาธิแล้ว ถาม เข้าใจว่า นั่งอย่างเดียวไม่ต้องเดินก็ได้ ตอบ ข้อเท็จจริงคือ นั่งมากไปจะขี้เกียจติดสงบ ผู้ที่ปฏิบัติได้ถึงขั้นแยกขันธ์ขนาดบรรลุธรรมได้นั้น ส่วนใหญ่กำลังลืมตา มีสติในชีวิตประจำวันกันเกือบทั้งสิ้น ซึ่งที่จะมีสติและสมาธิเพียงพอเช่นนั้นก็ต่อเมื่อเอาสมาธิที่ได้จากการนั่ง ไปฝึกรู้เนื้อรู้ตัวด้วยการเดินจงกรมกันสม่ำเสมอ ถาม เข้าใจว่าสมาธิแช่แข็งคือฌาน เมื่อถึงแล้วแปลว่าบรรลุเป้าหมายอันเป็นสุดยอดแล้ว ตอบ ข้อเท็จจริงคือสมาธิแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่รู้ว่าอยู่ในอิริยาบถไหน ไม่รู้ว่าจิตว่างสักแต่เป็นจิตดวงหนึ่ง เป็นสมาธิที่เอามาใช้เจริญสติต่อไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นทางสมาธิแบบพุทธเลยด้วยซ้ำ อย่าว่าแต่บรรลุเป้าหมายแบบพุทธ ถาม เข้าใจว่าทำสมาธิได้คือได้ปัญญา ตอบ ข้อเท็จจริงคือส่วนใหญ่คนที่ทำสมาธิได้จะหลงสำคัญผิดหนักกว่าเก่า หรือถึงขั้นหลงตัวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะมีตัวตนใหม่เจ๋งๆโผล่ขึ้นมาซ้อนตัวตนเดิม ความเข้าใจที่ถูกต้องก่อนได้สมาธิจึงสำคัญสูงสุด สำคัญกว่าการได้สมาธิเสียอีก หากคุณมีข้อมูลในหัวว่า กายใจไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน ให้อุ่นใจว่ามีประกันทางปัญญาแบบพุทธไว้ และยิ่งหากเกิดสมาธิแล้วไม่หลงลืม ยังเอาสมาธินั้นรู้อิริยาบถปัจจุบัน เห็นว่าทุกความรู้สึกนึกคิดในอิริยาบถนั้นไม่เที่ยง คงสภาพเดิมเป็นตัวไหนๆไม่ได้ นั่นแหละค่อยอุ่นใจว่าคุณกำลังเดินมรรคเพื่อถึงเป้าหมายแบบพุทธแล้ว โปรดติดตามเพจ Dungtrin ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ